สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคำทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กับบุหงาฮีลใจนะคะ และในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกกันค่ะ สัปดาห์นี้ดวงดาวจะโคจรมาส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ชาวพิจิกในสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานเข้มข้น คุณมีความกระตือรือร้นในการทำงานสูง และมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติมค่ะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรอยู่ในเรือนอริ ศัตรู อุปสรรคทำให้คุณต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือการแข่งขันในการทำงาน แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ด้วยความเฉลียวฉลาดและความแข็งแกร่ง inner การเงินเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้อื่น และการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์นะคะ เรื่องเด่นๆดีๆสำหรับราศีนี้ คุณมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นในการทำงานสูง มีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติมจากความพยายาม และสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ด้วยไหวพริบและความสามารถเฉพาะตัว เรื่องการงาน งานประจำ มีความมุ่งมั่นในการทำงานสูง อาจต้องเผชิญกับการแข่งขัน หรืออุปสรรคเล็กน้อยจากเพื่อนร่วมงานหรือคู่แข่ง แต่คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถและความอดทน การแสดงภาวะผู้นำจะเป็นประโยชน์ เจ้าของธุรกิจ มีโอกาสในการขยายธุรกิจหรือการร่วมลงทุนกับผู้อื่น ควรใช้ความรอบคอบในการพิจารณาหุ้นส่วน และระวังข้อขัดแย้งทางธุรกิจ ฟรีแลนซ์ จะได้รับงานที่ท้าทายความสามารถ และมีโอกาสสร้างชื่อเสียงจากการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน หรือการจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก คนที่กำลังตกงานหรือหางาน มีโอกาสดีในการสัมภาษณ์งาน หรือได้งานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการแก้ปัญหา หรือการจัดการ ควรแสดงความมุ่งมั่นและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ นะคะ เรื่องการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากความพยายามของคุณ อาจมีรายได้พิเศษจากช่องทางใหม่ ๆ หรือจากการลงทุนที่ได้วางแผนไว้ ควรบริหารจัดการเงินให้ดี และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเพื่อการแข่งขัน เรื่องความรัก คนโสด คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้าม แต่ก็ต้องระวังความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือความขัดแย้งเล็กน้อยที่อาจเกิดขึ้นได้ในช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์ ควรใช้เวลาศึกษาและทำความเข้าใจกันก่อนตัดสินใจค่ะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคงต้องใช้ความเข้าใจกันและอดทน อาจมีปากเสียงเล็กน้อยจากการไม่เข้าใจกัน หรือจากความขัดแย้งเรื่องบุคคลที่สาม ควรใช้เหตุผลและใจเย็นในการพูดคุยเพื่อหาทางออก เรื่องโชคลาภ มีโชคลาภเล็กน้อยจากการเสี่ยงโชค หรือจากการลงทุนที่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า หรืออาจมีโชคจากการแข่งขันเล็กๆน้อยๆค่ะ เรื่องสุขภาพ ระวังอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือความเครียดที่อาจส่งผลต่อร่างกาย ควรหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายบ้าง เช่น การนวดแผนไทย หรือการทำกิจกรรมที่ชอบ เรื่องบริวาร บ้าน รถ ทรัพย์สิน บริวารให้การสนับสนุนและช่วยเหลือดี การจัดการเรื่องทรัพย์สินเป็นไปในทิศทางที่ดี หากมีปัญหาก็จะสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ควรระวังการขัดแย้งกับบริวารหรือเพื่อนบ้านนะคะ เรื่องต้องระวัง ความใจร้อน การใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ และการขัดแย้งกับผู้อื่นในเรื่องเล็กน้อย อาจทำให้เสียความสัมพันธ์ หรือสร้างศัตรูได้ ควรใช้สติและไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนลงมือทำสิ่งใด โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีการแข่งขันสูง บุหงาเป็นเพียงผู้เล่าเรื่องที่สร้างขึ้นจาก เอ ไอ นะคะ คำทำนายดวงเป็นแบบดวงโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใด อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับเอาพลังงานดีๆไปใช้ และตั้งรับทำความดี ระมัดระวังในส่วนที่ให้สังเกต แต่หากคุณอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด สามารถดูช่องทางติดต่อในคำอธิบายด้านล่างคลิป เพื่อดูดวงแบบส่วนตัวเฉพาะตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รักษาใจให้สดใส แล้วดวงจะสดใสตามนะคะ สวัสดีค่ะ